ทุกคนมองเห็นซอมบี้จากกล้องวงจรปิดว่าในขณะนี้ทั่วตึกซอมบี้ได้เต็มไปหมด มีทั้งซอมบี้ธรรมดาและซอมบี้แบบกลายพันธุ์ แต่ดูเหมือนกับว่าหนึ่งในนั้นจะมีซอมบี้ที่สามารถควบคุมตัวอื่นได้อีกด้วย พวกเราไม่รอดกันแน่ๆเลยอ่ะ พวกมันมีเยอะมากเกินไป แต่ว่าพวกเราก็ไม่มีทางเลือกไม่ใช่หรือไงล่ะ ถ้าหากมันยังพอมีโอกาส พวกเราก็ต้องลอง ถึงแม้ว่าจะดึงดูดพวกมันเข้ามา
พวกมันกำลังพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น และดูเหมือนกับว่าจะมีตัวที่สามารถสั่งการมันได้อีกด้วย
เอได้พบแผนผังของตึก ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงทางลับที่เชื่อมไปถึงห้องใต้ดิน แต่ว่าจะต้องเปิดระบบไฟฟ้าก่อน ไม่งั้นจะไม่สามารถเข้าทางลับได้ ที่นายอยากไปฉันก็พอที่จะเข้าใจอะนะ แต่ว่าถ้าหากนายเปิดระบบ ซอมบี้พวกนั้นมันก็ต้องบุกเข้ามาด้วยนะสิ
แต่ว่าพวกเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นเหมือนกันนี่
นี่มันอาจเป็นทางเดียวเท่านั้นที่เราจะไปถึงห้องทดลองได้นะ ขณะนี้เอกำลังที่จะพยายามเปิดระบบไฟฟ้า เพื่อที่จะปลดล็อกประตูทางลับ แต่ว่าเครื่องจักรมันดังเกินไป ดังนั้นก็เลยดึงดูดซอมบี้เข้ามา เร็วเข้า ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้เอง นายจะทำอะไรนะ เอาน่า พวกนายรีบไปก่อนเถอะ ไม่นานเดี๋ยวฉันจะตามไป ทันใดนั้นเอง เอก็ได้ปาระเบิดออกไป เพื่อยื้อเวลาให้กลุ่มซอมบี้และซื้อเวลาให้กับทุกคนเพื่อหนีรอดออกไปได้ ทางเดินลับที่มืดสนิทและเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่า ทุกคนเริ่มเห็นซากศพจากการทดลองที่ถูกทิ้งเอาไว้ นี่มัน พวกเขาทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้ได้
เพราะพวกเขาเชื่อว่ามนุษย์สามารถควบคุมความตายได้ยังไงล่ะ
แบบนั้นก็ต้องทำลายมันให้หมดนี่แหละ ปากทางเข้าห้องใต้ดิน หลังจากที่เดินมาได้สักพัก ได้เจอกับซอมบี้กลายพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผู้ปกป้องทางเข้า และมันไม่มีทางเลือกที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันจัดการ พวกมันจะไม่หยุด เพราะดูเหมือนกับว่าพวกมันจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว ยิ่งเป็นแบบนี้ต้องรีบยิ่งกำจัดมันเร็วเข้าไปอีกนะ ไม่งั้นมันอาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้ก็ได้ หญิงสาวได้ยกมือขึ้นมาและใช้พลังให้ซอมบี้ตัวนั้นหยุดลง จากนั้นเอก็ได้ปาระเบิดใส่ซอมบี้ตัวนั้น และสามารถจัดการได้เป็นที่เรียบร้อย ห้องทดลองใต้ดิน แต่ดูเหมือนกับว่าจะถูกล็อกเอาไว้อีกแล้ว และเอจะต้องทำการเปิดประตูนั้นอีกรอบ นี่แหละคือต้นตอของมัน จุดเริ่มต้นของไวรัส
และมันก็เป็นจุดจบเหมือนกัน ถ้าหากเราหยุดมันไม่ได้